เออที่วันนี้ที่เขาไอ้ ที่
ที่
จำได้ไหมที่เราโดนจี้อ่ะ
อือฮึอือฮึ
แล้วเขาบอกว่า ไอ้ ให้บอกมาว่าไปจากไหนอ่ะ ไม่งั้นแกจะเป็นอะไรไปอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
เออเราขอโทษนะว่าที่เราต้องบอกความจริงอ่ะ เพราะเราไม่อยากให้แกเป็นอะไรอ่ะ
อ่ะฮะ ฉันเข้าใจอ่ะ
เอาเป็นว่าฉันไปยืนอยู่ตรงนู้นแล้วกันนะ
ได้พวก
มีอะไรก็ไปเรียกฉันบนนู้นแล้วกันนะ
ใช่ก็เลยขอโทษด้วยที่แบบที่ต้องพูดแบบต้องพูดความจริงแล้วแบบอาจจะพูดให้แกผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยแต่จังหวะที่เขานับ5
อือฮึ
4 3 2อ่ะ ฉันรู้อะ ว่าเขายิงแกแน่ แล้วแบบฉันไม่อยากให้แกเป็นไรอ่ะฉันเลยต้องพูดออกไปอย่างนั้นว่าแบบเออฉันคือกลุ่มฮาวูฟอ่ะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อืม
แกเป็นห่วงฉันเหรอ
ใช่ดิ แกเป็นอะไรไปฉันทำไงอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ใช่ อะไรคิดกลับกันอ่ะถ้าฉันโดนจะโดนยิงมึงอ่ะแกจะบอกความจริงปะ
ฉันก็คงบอกความจริงไปฉันเป็นห่วงแกนะ
ก็นั่นแหละ ก็ประมาณนั้นแหละที่จะบอก
อือฮึ
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นไง
อือฮึ ฉันพอเข้าใจอะนะ
เราก็บอกไปก่อน ก็ขอโทษด้วยที่ทำให้แกผิดหวังอะแต่เราก็แบบมีอะไรในใจอยู่แล้วอะ ที่แบบเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องมาแบบเหลี่ยมไหนอะไรยังไงเรารู้อยู่แล้วไง
อือฮึ
เราผ่านอะไรมาเยอะอยู่แล้วอะเราแบบไม่ได้แบบ เพิ่งเริ่มอะเรารู้อยู่แล้วอะ
เราเข้าใจนายเป็นมาเฟียเก่าไม่ใช่เหรอ
ว่าเราจะไปยังไงต่ออะ ฮะ
นายเป็นมาเฟียเก่าไม่ใช่เหรอ
ฉันเป็นมาเฟียเก่าอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ฉันเจอมาเยอะอยู่แล้วอะเราฉันชินอยู่แล้วอะ ดังนั้นอะ
ฉันพอเข้าใจอะ
ที่ฉันเริ่มบอกความจริงไปอะ นั่นแหละ เพราะฉันไม่อยากให้ใครมาทำร้ายแกอะ
อ่าฮะ
อย่างแค่แกบอกแล้วฉันอาจจะไม่ได้เป็นหมออะแต่ฉันเป็นห่วง
อืมฉันพอเข้าใจนะ ฉันก็เป็นห่วงแกเหมือนกันน่ะ
สุดท้ายก็รอดมาได้ไง
อือฮึ
ตอนแรกอาจจะผิดหวังในตัวเราอะเพราะเราแบบ ไม่ได้จริงใจกับพวกแกหรือเปล่าอะ แต่สุดท้ายอะ
ฉันโคตรผิดหวังเลยอะ
แวบแรกอะเหรอ
ใช่ แกบอกแกจะแทงลุงฉันอะ
ฉันทำไม่ได้หรอกแค่เงิน50,000อะ ล้านหนึ่งฉันยังไม่เอาเลย จำไว้นะเงินซื้อฉันไม่ได้เว้ย
ฉันจะคอยดูอะ
อยู่แล้วไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แกก็รู้ฉันเป็นคนยังไง
ฉันพอเข้าใจอ่ะ แล้วเข้าใจดีด้วยอะ
อืม ใช่ แล้วแกจะไม่ผิดหวังในตัวฉันเว้ย
ฉันจะคอยดูอ่ะ
อย่าดูที่คำพูดนะ
ฉันจะดูจากการกระทำของเธอ
เอาไว้ดูที่การกระทำ
ใช่
โอเคฉันไปมุดเต็นละ
ว่าแต่ตอนที่ว่าเขาพูดว่าจะยิงแฟนแกรู้สึกไง
ว่าไง
วางตาม มันนะ
พูดอะ เออเลยอะ
มันก็มันก็แบบ
มัน
สวัสดีจ้า
จะอะว่าไง
เห็นเสือใบหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่อ่ะลุงเสือใบเป็นมุดเต็นแล้วมั้ง
เอา
เอ้า
แล้วเรียกฉันมาทำไมวะเนี่ย
ไม่แน่ใจลุงเสือใบไปนอนหรือยังอะแต่เขาไปไหนแล้วไม่รู้อะ
ตะกี้ฉันเห็นเขาอยู่นะ
โอเคผ่านขวางไปเถอะ
เอ้า ใคร
เอาเข้าไปค่ายหม้อก่อน เดี๋ยว ผ่านช่วย
ก่อนได้ไหมว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง
ได้
<laughs>
เพราะว่าผมเจอกลางถนน
ว่าไงนะเมื่อกี้
อ๋อไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
เราวิ่งไป
ก็ลืมไปเถอะสิ่งฉันพูดไปเมื่อกี้
อ๋อโอเค ไม่ใช่ไปมุดเต็นแล้วนะในพรุ่งนี้ฉัน จัดการอะไรแล้ว ฉันจะปรึกษาแกทีได้ว่าฉันควรที่จะ ปิดเปิดอะไรยังไงอะไรเงี้ย เอ้ยไม่จะเปิดอะไรยังไงเงี้ย
จะปิดเปิดอะไร
เปิดไปถึงจะเปิดแบบกล่องไหนอะไรยังไงอ่ะช่วยแนะนำฉันหน่อยนะว่าฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
ได้
อย่างที่บอกแหละว่าฉันแบบไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอ่ะไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรอ่ะอืม
นะขึ้นหลังฉันมาหน่อย
ทำไมอ่ะ
มันมีอะไรแล้ว
แกเห็นเรือตรงนั้นหรือเปล่าอ่ะ
ทำไมหรอ
ว่างๆฉันจะพาไปนะ
ไหนเรือ
มากเลยอะ นู่นไงเห็นเรือนู่นไหมเรือไกลๆอะ
ไหน
เป็นเรือเล็กๆอ่ะแต่ตาฉันเห็นน่ะ ไอ้ช่างมาเถอะเดี๋ยวไงว่างๆฉันจะพาเธอไปนะ
ไม่เห็นนะไม่เห็นเรือนะ
แต่ฉันเห็นนะดิ
อยู่ไหนอะ
นู่นข้างหน้านู่น
อะไรอะเห็นอะไรอะ
มันเป็นท่าเรือน่ะ
ไม่เห็นเลย
สวยมากอะ ท้องในร้องอะ
โทษทีเพื่อน ไหนท่าเรือ
ยังไม่เห็น
นู่นเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เออว่าฉันพาแกไปนะ ฉันก็จะมีสิ่งที่จะฮะ
ไม่มีอะไรหรอก
โทษที
มีอะไรหรือเปล่า
มาสำรวจนะ เห็นพวกคุณยืนอยู่ไม่อันตรายบ้างเลย
เออไม่อะฉันปลอดภัยดีนะ
อ๋อพอดีผมเป็นผู้อพยพใหม่
อ๋อโอเคอะ ได้ยินฉันไหมอ่ะ
ได้ยินว่าไงนะ
เดี๋ยวว่างๆฉันพาไปตรงนู้นแล้วนะ
ได้
ฉันก็จะมีเรื่องที่จะบอกแกด้วยอะเราวันนั้นแล้วกันนะ
เรื่องอะไรเหรอ
ฉันไม่บอกหรอก
ไอ้ยบอกตอนนี้เหรอ
ก็รอ รออะนะ
รออะไรอะ
รอต่อไปอะ
รอว่าอะไร
รอที่ฉันถึงที่ฉันจะพูดอะ ถ้าว่าฉัน
ฉันจะบอกอะไรแกไว้อย่างหนึ่งนะ
ว่าไงอะ
ว่า ฉันคงอยู่ตรงนี้ได้ไม่นานอะ
ทำไมอะ
ถ้าแกมีอะไรแกก็รีบบอกฉันแล้วกัน
อ่า โอเคอะฉันคิดว่ามันคงไม่สายไปหรอกมั้งถ้าฉันจะบอกแกตอนนั้นอะนะ
ใช่แต่ฉันจะบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้ได้ไม่นาน ฉันมีภารกิจหลักอยู่แล้ว แต่ฉันก็ดีใจนะ
ภารกิจ
ที่แบบ เข้ามาแล้วฉันเจอแก <coughs> ตั้งแต่วันแรกอะ
จริงหรือเปล่าอะ
อืม แต่ฉันก็อยู่ได้ตรงนี้ได้ไม่นาน แต่ถ้าแกมีอะไรอ่ะ
อือฮึ
แกควรรีบบอก ก่อนที่ฉันไม่ได้อยู่ที่แกบอก
ทำไมแกจะไปไหนอะแกทำภารกิจงั้นเหรอ
เข้าใจไหม
เข้าใจอะก็ลองไปก่อนนะ
อืมฉันรอได้
ว่างๆฉันจะพานายไปตรงนั้นอะ
ฉันรอได้อยู่แล้ว
ฉันไม่รู้นะว่าแกกับฉันใครชิ่งบอกก่อนกันอะ แกพอเข้าใจใช่ไหมสิ่งที่ฉันจะเอ่ยออกไปอะ
เออว่าอะไรนะ
สิ่งที่ฉันจะเอ่ยออกไปอะ
ว่า
แกลองคิดสิว่าฉันกับแกอะ
อือฮึ
ใครจะเอ่ยปากก่อนกันน่ะ
ไม่รู้สิฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะ อยู่เพื่อ ได้ฟังหรือว่าฉันจะต้องไปก่อน
อือฮึ
เพราะแกก็รู้ว่า ฉันไม่ได้มาเพื่อเป็นทหาร
แกเป็นมาเป็นเพื่ออะไรอะ
ฉันมาเพื่อพักใจอ่ะ
แกพักใจทำไมอะ แกไม่ต้องเครียดงั้นเหรอ
อืม
จริงๆแกไม่ต้องเครียดก็ได้นะแกปล่อยปล่อยไปบ้างอะรู้จักคำว่าปล่อยวางหรือเปล่าอะ
เอาฉันปล่อยวางอยู่แล้ว
ให้ตายสิ
ช่วงเวลาพิเศษ
งั้นก็ นายลองไปหาลำโพงดูอะนะแล้วก็ไป เปิดเพลงถ้าเสียงเขาเรียกนะถ้าแผ่นเพลงมันไม่สะดุดมันไม่พังอะนะ ลองไปหาดูอะเพลงมันชื่อว่าเพลงนะเพลงรักเพลงแรกอะ ลองไปฟังดูอะความหมายของฉันคือนั้นแหละ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพอดี วิทยุฉันทำงานอยู่แป๊บนึงนะ
อือฮึ ฉันก็รู้แล้วว่านายจะไปตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้ใช่ไหม
ว่านายจะ ใช่ว่านายจะหายตัวไปตอนไหนหรือว่านายจะไปทำภารกิจอะไรอะ ก็จงจำไว้เสมอว่าฉันอยู่ข้างๆนายตลอดอ่ะ
ฉันเข้าใจฉันเข้าใจ
อือฮึ
ก็ขอบคุณมากครับ
ก็เดี๋ยวไว้คุยกันพรุ่งนี้ก็ได้อะ ไปพักผ่อนเถอะ
ได้เดี๋ยวค่อยไปก็ได้
ฉันจะไปหาทรัพยากรต่อ
แกจะได้ไปถ่ายทรัพยากรตอนไหนอะ
หืม
ที่แกก็หาทรัพยากรอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ฉันคิดว่าฉันจะรอนายส่งเข้านอนก่อนนะรอนายมุดเต็นท์ก่อนฉันค่อยไป
ก็เดี๋ยวฉันก็ไปแล้วอีก5 นาทีไงตอนนี้นายก็หาทรัพยากรอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
หมายถึงตอนนี้นายก็หาทรัพยากรอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ทรัพยากรคือคนอะ
ไม่ใช่สิทรัพยากรคือใจไม่ใช่เหรอ
ฮะ อะ อะโอเคอะ
เป็นไรอะ
อ๋ออ๋อเปล่าดิฉันดูอะไรฉันมองอะไรไปเรื่อยน่ะ
ได้แต่ฉันไปพักผ่อนละ
งั้นฝันดีอะกูไนท์อะ
พรุ่งนี้ ค่อยอะไรนะ
กูดไนท์น่ะไว้เจอกันพรุ่งนี้
อ่า ได้ ฝันนี้ก็สำคัญนะ
ทำไมอะ
ฝันถึงการบ้านก็คงดีอ่ะ
งั้นแกก็อย่าลืมฝันถึงฉันแล้วกันนะ แกเงียบทำไมอะ
เปล่าไม่มีอะไรเหม่ออยู่
อ๋อ
ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้
ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้อะกูดไนท์อะฝัน ดี
Good night บ๊ายบายฝันดีครับ พรุ่งนี้ฉันเข้ามาหวังว่าแกจะอยู่นะ
ฉันอยู่แล้วฉันอยู่ทุกวันน่ะ
โอเค เจอกันบ๊ายบาย
รถของทหารเหรอ
ผู้ไววะ
มีรถทหารมา
ใช่ป่ะมันคือรถอะไรอ่ะ
ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ไหม
มีใครได้ยิงรถคันสีขาวป่ะ ฮัลโหลฮาวุฟมีใครได้ยิงรถคันสีขาวหรือเปล่า